เกิดคนหกกลุ่มแต่องค์กรให้มัน หลายเพียงพอได้ท่านเขาจังสิมี passive income เนาะคือยังข้าพเจ้าบอกตอนต้นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสรุปอีกทีหลัง อันนี้คือว่ากลุ่มที่สองกลุ่มขาขาย เขาสิมักขามักขายมักเฮ็ดธุรกิจมักเอากำไร ขายส่งกำไรขายย่อยมักโปรโมชั่นมักเก็บคะแนนเที่ยวอิหยังก็ว่าไปเขาจากไดแค่นี้พอและกลุ่มที่สามเป็นกลุ่มสร้างเครือข่าย กลุ่มสร้างเครือข่ายมักขยายองค์กรเนี่ยเขาสิเจอหลายในธุรกิจเครือข่ายขายตรงเด้อพวกนี้เขาบอกเรื่องขายเด้อเฮ้ยก็บ่ไหวดอกขายบ่เป็น คันให้ข่อยขายนี่ซ้ำผูกเขาตายผูกเขาตายดีกว่าข่อยขายบ่ได้ไปจักสิว่าบ่จักสิว่าดอกคันเอาซ้ำแบบแผนมันได้เดี๋ยวข่อยไปชวนคนมาต่อต่อพังเลยก็ได้เงินนี่เท่าไหร่คันข่อยชวนคนคนหนึงข่อยได้เท่าใด เออคันข่อยชวนเขามาปุ๊บเขาสมัครเขาได้เท่าใด แล้วก็คันเขาสมัครแล้วเขาซื้อคะแนนเขาเขาข่อยได้เท่าใด เขาจะถามแต่เรื่องแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เขาจะถามแต่ว่าได้เท่าใดได้เท่าใดได้เท่าใดแผนมันเป็นจังได ได้แบบนี้เออนี่เขาจะสนใจแต่แบบนี้เนาะแค่นี้เองทุกท่านว่าหลายๆคนที่เฮ็ดกับคนแล้วท้อ มันบ่แม่นความผิดอยู่ที่คนของเฮาเด้ความผิดที่เฮาอะบ่เข้าใจคน เข้าใจบ่ ข้าพเจ้าเข้าใจข้าพเจ้าก็เคยเป็นมาเบิดแล้วบ่ข้าพเจ้าบ่แม่นสิเป็นอัจฉริยะมาก่อนเนาะข้าพเจ้าบ่แม่นเป็นคนนักธุรกิจมาก่อนข้าพเจ้าก็เป็นคนที่เฮ็ดกับคนนี่แหละ <laughs> ข้าพเจ้าก็บ่เคยเก่งดอกบังเอิญว่ามันอยู่มาโดนแต่ได้เฮ็ดบ่เซาแล้วก็วิเคราะห์ข้าพเจ้าบ่แม่นสิเจอแต่ทางตันแม่นข้าพเจ้าสิหยุดดอกข้าพเจ้าบ่เคยหยุดเพราะทางตัน เมื่อมันตันปุ๊บข้าพเจ้าหาวิธีออกเลยว่ามันต้องออกไปทางใดข้าพเจ้าจะจะเก่งเรื่องการแก้ไขปัญหาเพราะหัวข้าพเจ้าเนี่ยหัวหัวข้าพเจ้าเป็นหัวหัวเก่งเลขคณิตศาสตร์ดิ หัวเก่งเลขคณิตศาสตร์ฉะนั้นข้าพเจ้าเชื่อว่าทุกอย่างมันมีสูตรของมัน มีสูตรของมันอย่างเขาเรียนเคมีศาสตร์เรียนฟิสิกส์ศาสตร์เรียนคณิตศาสตร์เรียนเลขาเอ่อคณิตต่างๆเขาเรียนมาเนี่ย ก่อนจะที่ตอบอาจารย์ได้จะไปกวดได้สิบเจ้าต้องฮู้สูตรมัน บังเอิญว่าข้าพเจ้าเป็นนักเรียนเก่งเรื่องพวกคิดไหลนี้ เขาข้าพเจ้าก็เลยฮู้จักว่าทุกอันมันต้องมีสูตร มันบ่มีคำว่าทางตัน มันมีทางออกเบิดแหละ ให้เขาจะว่าท่านั้นเขาต้องฮู้สูตรตัวนี้ให้ได้ฉะนั้นหลักการข้าพเจ้าก็เลยเอามาคิด เวลาข้าพเจ้าเจอปัญหาหยังข้าพเจ้าก็คิดมันตอนข้าพเจ้าเรียนพฤกษคณิตเนาะเวลาอาจารย์เขียนกระดานมาสอบเสังเนี่ย แสดงว่าอาจารย์เขาเขียนสอบเสังมาปุ๊บนี่เขาต้องตอบคำถามให้ได้แสดงว่าต้องฮู้สูตรถูกวิธีแก้เขาจังสิได้คะแนนคันเขาตอบบ่ได้แก้บ่ได้เขาก็บ่ได้คะแนน ฉะนั้นข้าพเจ้าพอเป็นนักเรียนเก่งพวกนี้ เนาะสมัยมัธยมต้นมัธยมปลายเป็นนักเรียนเก่งคิดเลขเบิดข้าพเจ้านะข้าพเจ้าเลยคิดว่าทุกอันเนี่ยมันเป็นปัญหาให้เขาแก้บัดนี้ตัวนั้นมันอยู่ในโรงเรียนท่านพอเป็นชีวิตจริงเนี่ยบัดนี้เอ้า พอเป็นชีวิตจริงถ้าเจ้าแก้ได้เจ้ารวยได้แต่หลายๆคนเฮียนจบจากเฮียนไปแล้วจบเลยแล้วคิดว่าตัวเองจบแล้ว แล้วก็เจอปัญหาแล้วก็สิตายเขาตายเขาไงเขาจะคิดว่ามันเหมือนกันกับเลขกันแหละเหมือนกับเฮียนเลขกันแหละมันมีปัญหามาเขาตอบไปได้เขาหาวิธีแก้สูตรมันต้องมีวิธีแก้ที่เขาตอบไม่ได้ต้องไปหาครูมาแก้เขาต้องแก้อยู่ไสเขาจะได้บอกว่าต้องเอาชีวิตจริงตัวนี้ให้ได้เขาจะก็เลยมาคิดมาสร้างทุกอย่างมันมีทางออกทุกท่าน บ่มีหยังตันเนาะฉะนั้นข้าพเจ้าก็เลยเข็ดกับมันมาสู้กับมันมาก็เลยหูจักเองว่ามันมีทางออกไปด้วยนี่เนาะเนาะนี่คือเมื่อกี้บอกถึงกลุ่มหยังกลุ่มกลุ่มสร้างเครือข่ายเนาะกลุ่มสร้างเครือข่ายเขาต้องการหยังเขาต้องการแผนธุรกิจเป็นแบบใดเขาบอกเรื่องขายอู้เขาบ่จักสิขายดอกเขาบ่เก่งเรื่องขายเขาสร้างเครือข่ายในแค่นี้แผนไม่มีค่าแนะนำบ่เขาชวนคนมาปุ๊บเขาได้มึงปรับหลุดบ่แล้วก็ถ้าเขาซื้อเขาได้จังใดและทีมงานเขาไปต่อต่อต่อนี่เขาจังไดจังใดนี่คนสร้างเครือข่ายเขาต้องการแบบนี้ เขาต้องการแบบนี้ เขาไม่ได้ต้องการอยากขาย ฉะนั้นให้เข้าใจนะท่านแต่ละกลุ่มมันบ่ได้คือกันเนาะความอยากบ่ได้เหมือนกันเขาต้องตอบโจทย์เขาให้ได้หน้าที่เขาต้องไปตอบโจทย์ให้เขา เนาะไปแก้ไขปัญหาช่วยเขาไปส่งเสริมเขาบ่แม่นไปส่วนเขามาต่อเติมให้เจ้าของมีเด้ไปส่วนเขามาต่อเติมให้เจ้าของได้ จังสิผิดได้คันมันบ่ได้ดังใจแล้วโอ้ยว่าส่วนหลายเขาซ่อนคนมาแล้วเขาอยากให้เขาได้ดังใจเขาพอมันบ่ได้ดังใจเขาเฮานี่เครียดเขาอุกใจเขาท้อท้อแล้วไปว่าท้อยุคความท้อมาบ่แม่นว่าจากเจ้าของบ่ฮู้จักคนเด้บ่ฮู้จักกลุ่มคนเด้บ่แม่นเพิ่นท้ออย่างเขาว่า เขาบ่ได้ดังใจเขานะอาจารย์เอ้ยใครเขาเป็นคือเฮาบ่ทุกคนมันก็คักแล้วโอ้ขอยก็ว่าคักก็มันเป็น เขาเป็นคือเจ้าเบิดก็สิบ่จมคือกันนี่บ่อะของเจ้าก็ยังจม คือตามเด้อมันมีคำว่าอาจารย์เอ้ยคันคนทีมงานเป็นคือข่อยเบิดทุกคนนี่คือสิคักนะอาจารย์คือสิอลังการแต่ขอสิถามขึ้นว่า คันเป็นคือเจ้าเบิดเจ้าสิปวดหัวตายไปหยังเจ้ายังนั่งจมแล้วเขามาจมเหมือนกันเบิดเจ้าสิตอบจังได๋ แฮะเพิ่นว่า ลืมคิดไปตีว่าเจ้ามาเฮ็ดหยังฉะนั้นเขาเจ้านักแก้ไขปัญหานักเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสแล้วก็เปลี่ยนโอกาสเป็นเงิน เขาเป็นคือเจ้าเบิดทุกคนรวยมหารวยทุกท่านเขาบอกอันนี้ว่านางจมสิตายเขาเลยดิแหมแล้วก็อยากให้ที่มันเป็นคือเจ้าเบิดโอ้ยจะเตรียมตายโลดบ่รอดนะให้เขาใจตรงนี้ฉะนั้นทุกคนมันบ่คือกันมันมีทั้งหมดอยู่หกกลุ่มเนาะบ่คือกัน แต่ละขันแต่ละตอนบ่คือกันทุกท่านเนาะฉะนั้นกลุ่มนักสร้างเครือข่ายกลุ่มที่สามเนี่ยเขาจะมักส่วนคน มักไล่ล่าคน มักติดต่อหาแหละมักขายฝันมักขายแผนการตลาดมันสุดยอดได้มันสุดยอดตัวนี้แห้งสุดยอดสั่งเอออุบายสั่งกลยุทธ์ยังขึ้นมาเพื่อหลอกล่อให้คนมาสมัครนำ พอสมัครนำได้กินหัวคิวอาเรียบร้อยแล้วแล้วก็เศร้าแล้วบัดนี้บ่มีหยังเกิดขึ้นแล้วบัดนี้